ฟ้า
น่ารักด้วยขาวบัวเลยไซบีเรียนขาว
คืออะไร วนไปดูปะล่ะ
ลองวนดิเราจอดชิดริมนี้ดีกว่า ถูกต้องอย่าไปจอด
เดี๋ยวรถชนไหม
อย่าไปจอดชิดริมนู้น ชิดริมนี้
รู้แล้ว
พ่อนนท์อุ้มมาแล้วนะคะ มา
หนูมาจากไหนลูก
แม่นาวนมารับกับพ่อนนท์นะนะ
หนูมาจากไหน หนูมาจากไหนลูกบ้านอยู่ที่ไหน โอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวประกาศหาบ้านกันนะแม่เนาะ
อืม ไป